สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้า HONDA JAZZ GK นะครับ หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปีสิบห้า กันนะครับ ขาวๆอวบๆตูดใหญ่ๆ บั้นท้ายสวยๆแบบนี้ ราคาค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ทั้งสวยและทั้งประวัติดีเลย คันนี้รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ หน้าหลังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุ ที่สำคัญนะครับ คันนี้ไมล์แท้ดูแลศูนย์ตลอดเลย คันนี้จัดทรงและแต่งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ H แดงหน้าหลัง ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด รัดด้วยยางโตโยลายสวยๆ ดอกแน่นๆเลยนะครับ พร้อมปลายท่อสแตนเลส แต่งมาให้ครบชนิดที่ว่าขับออกไปเติมน้ำมันอย่างเดียว สาวเห็นสาวร้องสาวกรี๊ดแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ภายในคันนี้สีดำดูใหม่สะอาดตามากๆเลยนะครับ อย่างกับรถป้ายแดงเลย ด้านหลังกว้างมากนะครับ เบาะสามารถพับได้ด้วย คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแล้วนะครับ มีโหมด Econ ประหยัดพลังงานนะครับ คันนี้พวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมโลโก้ S แดงเลยนะครับ แจ๊สรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะครับ ขับสบายไร้รอยต่อเลย มีแต่งหล่อๆให้ดิฟฟี่กลมหกตัวขึ้นครบเลยนะครับคันนี้ เฟสเมนต์หล่อๆ เตี้ยๆเลียได้ดั่งใจนะครับ ขับเด้งนุ่มสบายแน่นอน อย่าลืมนะครับ หล่อๆแบบนี้ค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวดีไซน์ใหม่ของ Honda นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ทัศนวิสัยกลางคืนดีเยี่ยมเลยครับคันนี้ ล้อแม็กลายยอดฮิต ที อี สามเจ็ด รัดด้วยยางโตโยสวยลงตัวมากๆเลยครับคันนี้ ดูสิครับ ตูดขาวๆสวยๆ ใครจะทนไหว ไฟท้ายก็สวยนะครับคันนี้ จัดทรงให้พร้อมใช้งาน คันนี้ไม่แท้เลยนะครับ เข้าศูนย์ตลอด เครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ